ก็ไปพ้นด้วยความปลอดภัยด้วยความเป็นห่วง ทุกครั้งที่มีการจัดกิจกรรม เมื่อวานนี้หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดระยอง พระเทพสิทธิเวทีวัดเนินพระ ได้โทรมาแจ้งว่าเจ้าคณะภาค 13 มีความประสงค์ที่จะเดินทางมามอบ ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่อง พระราชทานวิสุงคามสีมาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานให้วัดที่ขอพระบรมราชานุญาต หรือขอพระราชทาน เกี่ยวกับเรื่องวิสุงคามสีมา ของแต่ละวัด ของจังหวัดระยองที่จะมอบก็มีวัดมาบตาพุธ และวัดหนองกลับ คือ พระราชทานวิสุงคามสีมาเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทาน ต่างจากกับ ที่อื่นนะต่างจากที่วัดวาอารามต่างๆเป็นที่เฉพาะขอเท่าไหร่ ก็กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ หลังจากที่ได้มอบเสร็จแล้ว เจ้าคณะอำเภอ นายอำเภอ จะต้องไปชี้เขตแล้วก็ปักเขตแดนว่า วิสุงคามสีมายาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ เมื่อวานนี้อาตมาก็ได้ติดต่อไปยัง วัดมาบตาพุธ ให้มารับในเวลา 13 นาฬิกาบ่ายโมงตรงของวันที่ 16 กรกฎาคมศกนี้ ในขณะเดียวกันคุณโยมพิสมัยมีจิตอันเป็นกุศล ที่นึกถึง บรรดาญาติโยมที่มีความเดือดร้อน โยมก็ทำมาหลายครั้งแล้วมาตามลำดับ แต่โยมได้ส่งไลน์มาว่า มีโยมมีความประสงค์ที่จะมอบของให้กับผู้ที่มีผลกระทบความเดือดร้อนในเรื่องของโควิด อาตมาก็ประสานงานไปทางอำเภอเมืองระยอง วันนี้จะได้แจ้งให้คุณโยมพิสมัยว่าในวันที่ 16 คุณโยมสะดวกหรือไม่อย่างไรนะอาตมาก็จะได้ แจ้งหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดไปเบื้องต้น แต่ว่าเดี๋ยวจะขอปรึกษาคุณโยมพิสมัยก่อนว่าท่านติดอะไรหรือเปล่าในวันที่ 16 ครั้งแรกจะให้โยมพิสมัยเป็นผู้กำหนด แต่สักระยะหนึ่งไม่ถึง 15 นาที หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดแจ้งมาใหม่ว่า ทางเจ้าคณะภาคโทรมากำหนดเลยวันที่ 16 ตรงกับวันศุกร์รู้สึกจะเป็นวันโกนนะเป็นวันโกนเราแจ้งให้โยมพิสมัยได้พิจารณาดูว่าวันที่ 16 นะว่าโยมพร้อมสะดวกหรือเปล่า ในลำดับต่อไปขอเจริญพรคุณโยมพิศมัย ศุภนันตฤกษ์ กรรมการบริหารโรงแรมโนโวเทลสตาร์คอนเวนชั่นจำกัดระยองได้เป็นตัวแทนของบรรดาญาติโยม จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาพระพุทธรพีเพชรรัตน์พุทธยันตี 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า กำหนดที่จะรอพระพุทธไสยญาณพระนอนตะแคงซ้าย พระนั่งพระประธานอภัย และหลวงพ่อพระพุทธโสธร กำหนดเลื่อนมาหลายรอบแล้วโยม ก็เลยแจ้งสอบถามไปยังเจ้าภาพ ถ้าเจ้าภาพมีความประสงค์จะรอเลยก็จะจัดให้ เจ้าภาพแจ้งว่า ต้องการให้บรรดาญาติโยม ได้มาร่วมด้วยเพราะฉะนั้นก็เราต้องเลื่อนไปก่อนเจริญพรอาจารย์กัญญา ให้เป็นตัวแทนของบรรดาญาติโยมได้จุดธูปเทียนที่ โต๊ะหมู่บูชาพระพุทธประธานพรขอเชิญอาจารย์กัญญา อารีกุลอาจารย์กัญญานี่ก็ไม่เคยขาดทำบุญทุกวันพระ เป็นอย่างนี้มาแล้วก็นี้ก็มากับอาจารย์ประสงค์ ผู้ชีวิต หลังจากที่อาจารย์ประสงค์ได้ ถึงแก่เสียชีวิต ได้ทราบท่านก็ได้มอบร่างกายให้กับโรงพยาบาลมหิดลนะ เพื่อเป็น อาจารย์ใหญ่ให้นักศึกษาแพทย์ คุณโยมก็มาทุกวัน ก่อนที่จะขึ้นมาบนศาลานี้ต้องไปไหว้ที่พระนอนทุกวันทุกครั้งที่มาวัดป่าประดู่ นานในส่วนนี้แล้วก็มีดอกไม้มา ใส่แจกันทุกวันพระ ในลำดับต่อไปขอเจริญพรทุกท่านได้บูชาพระรัตนตรัยกันไปตามลำดับขอเจริญพร
เชิญท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านตั้งใจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย สมาทานศีลรับศีลเป็นลำดับไปครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ โน ธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆธังนะมามิ อิมินาสกาเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังปูเชมะ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยังพันเตวิสุงวิสุง ถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุต ติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อามะภันเต
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะ อิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิสังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ ภาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุธันตังคลีเม ขลังอุทิตโค ตสเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเต ชะสาภวันตุเต ชยมังคลานิมาลาทิเร กมปิโยจิตสาภราติงโก รัมปนาลวกมังคมตังทยาขังขันติสุทันทวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ลาคิริงขจวรังอธิมันทภูตังตาวังกิจังกมัสเนวสุภาวุธันตังเมตตังปุเสกวิธิปิเส เก สัพพพุทธานังอาคาปะโต ปโม ทติสุนัข ตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโห ติตังสุขันธวะสุโมโห โต จะสุเท ธังพระมจาริสุปทังขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทังขินังปทังขินังมโน กัมมังปณิทิเต ปทังขินังปทังขินานิกตวานะลพันตันเตปทังขิเน ภ วันตุเต
ด้วยการตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิ มังสูปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนังอุทกังวรังพุทธัสสะปูเช อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิสปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารพร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
เชิญคุณโยมพิสมัยเป็นตัวแทนของบรรดาญาติโยมประเคนอาหารหวานข้าวส่วนหนึ่ง บัติธรรมเตรียมตัวพร้อมโยมที่เดินรอบสระกุฏิ วิหารต่างๆศาลาก็ทำความสะอาดไว้เรียบร้อยก็จะเปิด ก็ไม่ได้อีกเดือนนี้นะโยมก็ต้องเลื่อนกันไปก่อนแม้แต่โยมจะเข้าพระอุโบสถก็ต้องงดไว้ก่อนนะส่วนของพระสงฆ์มาก็เริ่มให้ทำวัดสวดมนต์แต่ไม่รวมกัน วันหนึ่ง3 รูปมั่ง4 รูปมั่ง2 รูปมั่ง ตอนนี้เพราะว่าเราเข้าพรรษาเราไม่ ปฏิบัติธรรมร่วมกันไม่ได้ก็ใช้วิธีเรามาทำวัดสวดมนต์ เพื่อที่จะได้ดูว่าพระรูปไหนที่จะอยู่ที่วัดป่าประดู่ต่อไป ก็ต้องทำกิจกรรมที่ได้กำหนดไว้ เหมือนข่าวที่ ก่อนที่เข้าพรรษาต้องมีการปฏิบัติธรรมก่อนเข้าพรรษา5 วัน ท่านใดไม่ลงมาปฏิบัติ ต้องมีเหตุผลอาพาธหรือธุระจำเป็นอะไร ถ้าไม่ปฏิบัติในช่วง5 วันนั้นก็ถือว่าไม่พร้อมที่จะอยู่ที่วัดป่าประดู่ปีนี้ก็ปฏิบัติร่วมกันไม่ได้ก็ใช้วิธีที่ว่ายกเลิกการทำวัดสวดมนต์แต่ให้มาทำวัดสวดมนต์วันละ2 รูป 3 รูปแล้วแต่ ที่กำหนดไว้เพราะฉะนั้นก็แจ้งให้โยมได้ทราบแม้แต่พระก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกัน ตามร้านอาหารต่างๆตอนนี้โยม ก็เขาก็ไม่ให้ไปนั่งทานเราก็ต้องระมัดระวัง มีวันที่3คือวันพรุ่งนี้คุณโยมด็อกเตอร์จารุณีตันติเวชวุฒิกุล นิมนต์ที่วัดป่า2รูปนะ ไปที่บ้านฮิโน ในวันพรุ่งนี้ ก็ไปเจริญพุทธมนต์นะทุกปี นะก็ในวันพรุ่งนี้อาตมาก็จะไปเจริญพุทธมนต์ แต่โยมจะถวายปิ่นโตกลับไปยังไงนะไม่ได้สอบถาม ก็แจ้งให้โยมได้ทราบต้องระมัดระวังในช่วงนี้ส่วนที่อาตมาได้แจ้งว่าคุณโยมพิสมัยมีจิตอันเป็นกุศลที่จะให้ความอุปถัมภ์ อนุเคราะห์กับคนที่ มีผลกระทบความเดือดร้อนในช่วงของโควิด นะก็โยมก็ได้สอบบอกโยมแล้ววันที่16โยมวัดประดวก โยมจะโอนเงินให้ 200,000 บาทเขาบอกว่าไม่ต้องเอาถึง 200,000 เราก็ค่อยๆทำไป ผมจะ โอนมาให้ 100,000 บาทในการที่จะจัดกิจกรรมมอบถุงยังชีพให้กับผู้มีความเดือดร้อนในวันที่16หลังจากที่มอบประกาศ สำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องพระราชทานวิสุงคามสีมาในวันที่16ก็ขออนุโมทนาคุณโยมพิสมัยไว้ในโอกาสนี้ขอให้โยมทุกท่านได้อนุโมทนาบุญกับคุณโยมพิสมัยโดยสาธุพร้อมกันณโอกาสนี้ สาธุ สมควรแก่เวลาว่าตามข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยช่วยงานกิจการทั้งหลาย ขอให้มีส่วนได้ ในกุศลผลบุญนี้เถิด เดี๋ยวตั้งใจกรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวะหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา วิวัญจันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต วันตรายโย สุขี ติ กายุโก ภวะอภิวัน เรสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัน ติอายุวันโน สุขัง ภะ ลังอายุโท พลโท เท โร วันนะโท ปฏิภาณ ตยัน ปปัญจติ เต ชยเส ติทานังลาภังโส ติภาคยัง พลังติริหายุจวันโน จะ ยังสุขังเอ จยสวัน จะ อายุ จะเท วะ วันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมภสังฆา นุ เว นะสัทธาโย ติ วะ วันตุเต
กราบลาพระรัตนตรัยกันอีกครั้งหนึ่งครับ พุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ โสสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ขอความสุขความเจริญและความร่มเย็นจงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมพร้อมด้วยครอบครัวทุกท่านเทอญ
สาธุ